เกมมือถือที่ทำออกมาคล้ายๆตัวของเกม Dark Soul บนคอมกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์ Dark Soul อยู่แล้วก็มองหาเกมมือถือเล่นด้วยเนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่มการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวสไตล์ Dark Soul กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Soul Huntress นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Hack and Slash นะครับแล้วก็ผสมแนว Action อาร์ พี จี เข้าไปด้วยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องรับบทเป็นหญิงคนหนึ่งนะครับที่จะต้องไปตะลุยใน dungeon นะครับแล้วก็ต่อสู้กับฝั่งศัตรูให้ได้นะครับตัวเกมก็น่าจะเป็นเกมที่ปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆเพราะว่า map ภายในตัวเกมเนี่ยมันก็ได้มีความกว้างมากๆให้เราเนี่ยได้เดินไปต่อสู้กับเหล่าปีศาจเหล่าศัตรูให้ได้นะครับตัวเกมเนี่ยมันจะมีผสมแนว roguelike เข้าไปด้วยนะเมื่อเราตายเนี่ยเราเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ตัวเกมนี้ครับยังสามารถเลือกอาวุธได้เยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นพวกดาบขวานธนูแล้วก็รวมไปถึงอาวุธที่เป็นเวทมนต์ก็มีเหมือนกันเราเนี่ยยังสวมใส่ชุดเกราะได้ด้วยเหมือนกันอัปเกรดอาวุธต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างมีความสวยมากๆแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นรูปแบบ ทรี ดี เลยนะครับเนาะตัวเกมนี้ครับยังมีบอสให้เราได้จัดการกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับแล้วก็มองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้เล่นอยู่เกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะฮะเกมคอมที่ลงให้มือถือกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า The Throne นั่นเองนะครับเนาะตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอัศวินที่จะต้องไปทวงคืนบัลลังก์กลับสู่ดินแดนให้ได้จากพวกออกนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเกมที่จะเป็นแนวผจญภัยจ๋าๆเลยคือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอัศวินที่เราเนี่ยจะต้องเดินทางต่อสู้กับปีศาจมีเนื้อเรื่องระหว่างการเล่นแล้วก็มีการฟาร์มสิ่งของระหว่างทางด้วยนะครับเนาะก็ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกตัวเกมนี้จะเป็นภาพกราฟิกแนว Pixel Art บวกผสมแนว สองจุดห้า ดี เข้าไปด้วยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะค่อนข้างจะเล่นสนุกได้เล่นเพลินได้เลยแต่ว่าตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้นะแต่ว่าราคาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงอยู่เหมือนกันนะเกมแนวผจญภัยที่เป็นแบบโลกแบบ Open World อยู่เนี่ยแล้วก็ไม่กี่สเปคด้วยเนี่ยนะครับก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Blood Forest นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Blood Forest เนี่ยเรานี่จะได้รับบทเป็นผู้กล้านะครับที่ต้องออกไปต่อสู้กับปีศาจในโลกอันกว้างใหญ่นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็ผสมผจญภัยเนาะเรานี่สามารถเดินไปไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ ตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นหนักไปทางการต่อสู้กับพวกปีศาจซะส่วนใหญ่นะครับมีการซื้อขายของนะครับมีการ craft ของได้ด้วย แล้วก็มีการเพิ่มทักษะให้แก่ตัวละครของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี dungeon พิเศษที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เราได้เล่นนอกเหนือจาก dungeon ปกติด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีบอสให้เราได้จัดการกันด้วยนะครับ ส่วนงานภาพของตัวเกมนี้นะครับจะเป็นงานภาพแบบ Pixel Art นะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะ เกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า เอ เค Soloter นั่นเองนะครับตัวเกมนี้เป็นเกม Roguelike อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นลูกอ๊อดนะครับที่ต้องไปต่อสู้กับเหล่าสัตว์ต่างๆนะครับเพราะว่าสัตว์ต่างๆนั้นเนี่ยเขาแย่งเนื้อของเราไปนะครับเนื้อเรื่องก็น่าจะมีความกาวหน่อยๆแต่ว่าตัวเกมเน้นหนักไปทางการต่อสู้กับพวกสัตว์ต่างๆนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยต่อสู้โดยใช้อาวุธปืนต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยว่าจะเลือกอาวุธปืนไหนให้เหมาะสมกับเรา ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆเนาะด่านแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีศัตรูที่แตกต่างกันไป แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดระหว่างการเล่นด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกเขาได้มีความน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะครับเนาะเพราะมันจะเป็นแนว pixel art ด้วยมีบอสให้เราจัดการด้วยเช่นเดียวกันนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แต่ว่าตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะก็ ซื้อไปครั้งเดียวคุ้มแน่นอนเลยนั่นเองเกมแนวผจญภัยกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Fractalian นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปผจญภัยใน dungeon แล้วก็ในการผจญภัยเนี่ยเราเนี่ยก็จะมีพลังพิเศษนะครับว่าเราเนี่ยจะได้เล่นตัวไหนนะครับจะเป็นตัวของธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุไฟก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวเกมเนี่ยเน้นหนักไปทางการผจญภัยซะส่วนใหญ่นะครับเก็บทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละครของเรานะครับแล้วก็ในระหว่างการเล่นของตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะมี map ที่ใหญ่มากๆนะ map มันก็จะเปิดโลกให้กับผู้เล่นเลยว่าเราเนี่ยสามารถเล่นไปไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับเนาะภาพกราฟิกเนี่ยตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์อะไรมาก แต่ว่าก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ระดับหนึ่งนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว roguelike อาร์ พี จี กันบ้างเนี่ยสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Ghost Slayer นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนี่ยครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยรับบทเป็นมนุษย์ครึ่งเทพที่จะต้องออกไปต่อสู้กับพวกปีศาจนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายนะเมื่อเราตายเนี่ยเราเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ นั่นเองนะครับ ตัวเกมตอนนี้เป็น Early Access นะครับ ตัวเกมอาจจะยังไม่มีระบบที่เยอะ แต่ว่าตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะครับ ในเรื่องของกราฟิก ในเรื่องของท่า combo ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันอีกเกมนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Flame Keeper นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Flame Keeper เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นถ่านหินผู้กล้านะครับที่ต้องออกไปช่วยเหลือโลกให้รอดพ้นจากเงื้อมมือปีศาจให้ได้นะครับซึ่งตัวพล็อตเรื่องของตัวเกมค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเราเนี่ยได้รับบทเป็นถ่านหินไงเราก็ต้องออกไปผจญภัยไปต่อสู้ แล้วก็ช่วยเหลือโลกให้ได้ ตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นเกมแนวเส้นตรงหน่อยๆก็คือตัวเกมเนี่ยมันให้เราเนี่ยผจญภัยไปเรื่อยๆต่อสู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราเนี่ยจะไปถึงบอส ตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่องระหว่างทางให้เราได้อ่านให้เราได้ฟังกันด้วยนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรเลยนั่นเองนะฮะ ก็ยังอยู่สำหรับเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า BlazBlue Entropy Effect นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เป็นเกมแนว Action Roguelike อาร์ พี จี ที่กราฟิกหรือว่าเอฟเฟกต์ภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความอลังการงานสร้างมากๆนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะเป็นแนว roguelike นะก็คือการเล่นตามด่านไปเรื่อยๆจนกว่าเราเนี่ยจะตาย ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรด skill เพิ่มเติมระหว่างการเล่นด้วย เมื่อเราเล่นจบด่านในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีการอัปเกรด skill เข้าไปด้วย แล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครให้เราได้เลือกเล่นมากถึง สิบสี่ ตัวละครเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยจะมีสไตล์การต่อสู้เนี่ยเฉพาะตัวด้วยเหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันไปด้วย แล้วก็จะมีโหมดความยากสำหรับใครที่ชื่นชอบความท้าทายด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเกมรับรองระบบ Joy Controller แล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้แล้วก็ธีมภายในตัวเกมจะเป็นแนว cyberpunk นั่นเองนะ ใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนว Action อาร์ พี จี ผสมแนวสร้างเมืองกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dungeon Domination นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครที่ไปต่อสู้ใน dungeon เพื่อหาทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นอารมณ์คล้ายๆนักผจญภัยที่ไปต่อสู้ล่า monster นั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเมื่อเราต่อสู้ใน dungeon เสร็จนะครับเราเนี่ยก็ยังสามารถมาสร้างหมู่บ้านให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายด่านให้เราได้ไปเล่นกัน ตัวเกมยังมีการผสมผสานการเล่นที่มีแนว roguelike เข้ามาผสมด้วยนะ เมื่อเราเล่นหรือว่าเรา up level เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมี skill เพิ่มเติมระหว่างการเล่นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ภาพกราฟิกจะเป็นแนว polygon หน่อยๆ นะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเล่นเกมแนว roguelite ที่เป็นเกม roguelite ทำ combo ของ skill หรือว่าของการโจมตียูเนียนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Revenant Soul นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยในส่วนนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในดินแดนแห่ง dungeon แล้วเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับปีศาจให้ได้ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธให้เราได้เลือกนะก็อาจจะเป็นตีไกลตีใกล้ก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะเลือกสายไหนแล้วก็แต่ละอาวุธเขาก็จะมี skill ที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นง่ายเพิ่มมากขึ้นตัวเกมเนี่ยจะมีการมอบ skill ในระหว่างการเล่นด้วยเพื่อช่วยให้เราเนี่ยต่อสู้กับศัตรูได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเกมเป็นภาพมองมุมสูงเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกค่อนข้างทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็มาอยู่สำหรับเกมแนว action อาร์ พี จี ที่ค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Shadow Born นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกม อาร์ พี จี ตะลุย dungeon ต่อสู้กับปีศาจเก็บทรัพยากรแล้วก็นำมาอัปเกรดตัวละครแล้วก็สามารถนำทรัพยากรที่เหลือเนี่ยไปขายเพื่อเอาตังค์มาอัปเกรดตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันตัวเกมเนี่ยจะมีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปเล่นกันนะครับแล้วก็ด่านแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีบอสด้วยนะครับเนาะตัวเกมนะครับยังสามารถเล่นด่านเดิมได้แต่ว่าตัวเกมมันก็จะปลดล็อกเลเวลที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆได้เช่นเดียวกันคลาสของตัวเกมนี้ก็มีอยู่สามคลาสให้เราได้เลือกเล่นไม่ว่าจะเป็นคลาสที่เป็นนักรบนักธนูแล้วก็รวมไปถึงนักเวทก็มีให้เราได้เลือกเล่นเช่นเดียวกันส่วนงานภาพของตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีค่อนข้างที่สวยเลยแล้วก็ภาพมองในการเล่นของตัวเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับตัวเกมนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีนะสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับก็เป็นบ้างสำหรับสิบเกมแนว Dark Soul นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชอบคลิปนี้กันก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม